อันนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับพื้นที่
อันนี้จุดสุดท้ายใช่ไหม
บอครับ แมน มีอีก
นี่ฮะดู
อันนี้เฉพาะ บริเวณผมนี่เลยครับมีอีกตรงนึง
หลายอยู่ด้วยนี่โอ้
แถวเลยครับ เอาเป็นสองแถว ครับแล้วก็ พี่สุชาติใช่
สีส้มนี่มันส่วนมากใส่
มองนี้คนมันมาหลายไปในห้องเน้นใส่ให้มันถูกครับใส่งานเลยครับใจเย็นในนิดนึงครับเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะใช้เวลานิดนึงเด้อเพราะว่าจะคัดไซส์ให้ถูกเลยเมื่อกี้ตรงศูนย์ใหญ่มันคัดไม่ได้คนมันหลายนี่ ครับตรงนี้จะเอาให้ถูกเลยใครใส่ไซส์อะไรแจ้งนะครับ
น้ำนั่น
อันนั้นไปทางไหนนั่น
มันบ่เห็น
อันนั้นไปทางไหน
ถุงที่เปิดเสือเล็กหน่อยอยู่ไหนนี่ เปิดเมื่อกี้ ถุงเสือใส่เอฟใส่ยังเสือ น้ำลง เอาน้ำ ม่วนน้ำ ไม่คือไม่ได้ขยับรถของต้น โอ้ยมันขับตรงไป อันนี้ของไหนนะเจ๊บอลที่มา โอ้ของเอาเขารถก่อนสิลงเอาเขารถ ถุงน้อยๆเมื่อกี้เจอว่ามันถุงอะไร
เด็ก เด็ก เด็กมารับแถวนี้เลยนะครับ
อันนี้ของเด็กเด็กของอันนี้ก็ของเด็ก
นี่เลยครับ ต่อแถวครับต่อแถว ต่อแถวครับเรียงแถวเลย
ใส่เด็กใส่เด็ก
ต่อแถวหนูต่อแถวเลย
เด็กๆมาทางนี้เด็กๆใหญ่ไปทางนู้น
รับเลยครับ รับไปเลย
เด็ก เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งใจพี่นะครบยังครบยังครบแล้วเนาะนะครับครบแล้วแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวจะขอถ่ายภาพไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่สุชาติมาอยู่ด้านนี้แล้วก็ชุดเจ้าหน้าที่นะครับอยู่เรียงกันทางนี้มุมกล้องมาจากนู้นเด้อมุมกล้องมาจากนี้นะครับ พี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทั้งหมดนะครับเชิญนะครับแล้วให้พี่สุชาติอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เก็บภาพก่อน
ใส่ไว้
นะเพราะว่า ไม่รู้กี่ภาพเราจะได้มาถ่ายภาพ ใช่ เชิญพี่สุชาติตรงกลางครับ
ขออนุญาตครับ
เชิญพี่สุชาติตรงกลางเก็บภาพเลยครับ ผมไปโอเคขออนุญาต ถ่ายภาพนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวนะครับได้แล้วเนาะเอายัง ครบยัง เอาล่ะหายใจ กันหายใจด้นแล้ว
แจกแล้วค่อยไทยก็ได้
โอเคครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำนิดนึงนะครับ พี่สุชาตินะครับเข็มพรมนี่มาจากมหาสารคามเด้อนะครับมหาสารคามเดี๋ยวให้พี่สุชาติแนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหนทำธุรกิจอะไรนะครับเชิญครับพี่
ก็เปิดร้านขายเสื้อผ้ากีฬาครับ ได้ดูข่าวก็ มีความเป็นห่วงเนาะพี่น้อง ก็เลยพอดีผมกับ เด่นเนี่ยเป็นมิตรสหายกันมาหลายปีแล้วแหละ ก็เลยรู้จักกันก็เลยประสานมาว่า อยากจะมา ช่วยเหลือ โดยเอาเสื้อผ้ามาให้ เพราะว่าเห็นบางท่านออกจากบ้านก็รีบมาอาจจะมีชุดมาเปลี่ยนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้กำลังใจนะครับ ขอให้สงครามจบไวๆเด้อจะได้กลับบ้านเนาะครับ ให้กำลังใจทุกท่านครับ
ตบมือครับ รายการเลยแบบที่นี่แจกเรื่องมาที่หลายครับแบบที่นี่
เนี่ยบ่เห็นเนอะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยผมเร็วนี่อยู่ใส่
จากใส่ยัง
ไอ
ถ้าไปอยู่หมองไฟเป็นยังไง
ช่วยแจกได้ไหมครับ มันจะได้
ได้
คือถ้าใส่ไม่ได้ก็ให้เปลี่ยนกันเนาะ
ครับ
ใครใส่ไม่ได้ก็มาเปลี่ยนเลย หรือว่าเปลี่ยนกันก่อนก็ได้เบื้องต้น
เอาไปตรงสว่าง
มันจะได้จบเร็วๆ จะได้ไปอีก
ดูด้วยครับไซส์อะไรไซส์อะไรบอกด้วยนะครับ
ที่หนึ่ง เดี๋ยวช่วยแจกเลยครับ แจกเลย
ดูไซส์ด้วยนะครับ
คนละตัวครับ
คนละตัวครับคนละตัวครับ
ครับ
ใส่ได้ก็เดินออกเลยนะครับ
ครับถ้าได้แล้วเดินออกไปก่อนเด้อ
แยกมานี่แยกมานี่
จะให้ใคร
โอ้ไม่มีฝั่งนี้แยกมาฝั่งนี้
แต่เสือนี่กันสิยุงอยู่
แยกมานี่แยกมานี่
ไอ้
ถ้าใครได้แล้วเดิน เดินออกเลยครับ
ใส่ยังไง
ถ้า ดูด้วยนะครับดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับ เดินมาข้างหน้าออกไปนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้เปลี่ยนกันได้นะครับ ไม่เอี่ยมแกะกล่องครับมือหนึ่งครับมือหนึ่ง
มานี่มานี่มานี่หายายมามา
บรรยากาศนะครับ ที่ศูนย์อพยพ ในจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่อยเปลี่ยนครับ ให้ครบคนก่อนครับเปลี่ยนครับ
นี่ฮะ
เด็กน้อยหมดแล้วบอกค่ะ
ไซส์เด็กน้อยมี อีกไหมครับ มีอีกไหม
ของคนใหญ่อยู่
อ๋อ
เสื้อเด็กน้อยจ้ะ
มีอีกไหม
ขอบคุณค่ะ
ไซส์ S เด็กน้อย
ขอบคุณค่ะ
ใครยังไม่ได้
ใครยังไม่ได้ยกมือหน่อยเด้อ
หนูไม่ได้เลย มาเปลี่ยนนี่เสื้อเด็กอยู่นี่ไปเอาเสื้อผู้ใหญ่
เปลี่ยนไอ้หนูหน่อยหนูบอกไซส์เล็กเกินอยากได้ใหญ่ๆ XL หน่อยหนูเอาพี่
ดูไซส์ดูไซส์ก่อน
ดูก่อนลูกได้ไหม
ดูก่อน
ใหญ่ไหมหนู
ไปเลย
ครับครับให้แม่ตัวนี้ ให้แม่ตัวไซส์แม่ใส่เองใช่ไหมตัวนี้เลยครับ
ใครยังไม่ได้ครับ
โอเล็กรุ่นนี้ไม่มีนะครับจะมีก็
ให้หนูสีเขียว นาง ให้ยายสีเขียวหน่อยอันนึงให้ยายสี
เอาคนละตัวเด้อหลานเด้อ
จ้า
เอาคนละหนึ่งนะครับ ไซส์อะไร
ไซส์หนูใช่ไหมไซส์
S you know S
ของเด็กไหมคะหนูใส่ไซส์ M ได้นะลูก
อ๋ออันนี้มันของเด็กเลยใช่ไหม
นี่ของเด็กของเด็กอยากได้ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ S เด็กน้อย เอาของคุณยายด้วยค่ะ
ของคุณยาย
อันนี้ S นะลูกใส่ได้ไหมหนูต้องไปเอาของ
เดี๋ยวได้อยู่ถุงนั้นถุง ไอ้ที่แพมเพิร์สแพมเพิร์ส เอาให้ถุงนึงมา อันนี้กางเกง
ตาตายังไม่ได้หรอครับตาไซส์ M เบอร์ M ใช่ไหมยายได้นี่อันนี้ได้ครับ ได้ครับ
S S เล็กไหมแม่ลองอันนี้ไหม
อันนี้ไซส์ L
ยายได้
จะได้สบาย
ยายได้ตัวที่สองยัง โอเคครับ
ตัวเดียวยังไม่ได้เลย บักลามันหน่อยบ่ลูก มันใหญ่บ่ M ครับ ฮะ มัน L ได้นี่ L หนูใส่ได้อยู่เนี่ยอ๋อ มัน M เหรอ
เอาสีเขียวนะ สีเขียวได้ไหม
อ่า
อีกคนอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเด้อรับไปก่อนครับ ให้คนไม่ได้ไปก่อนลูก
ว่าไงครับ เอาเป็นไซส์
อันนี้ได้ไหมแม่
L มาแล้ว L
M M ใครใส่ M ครับ M
ผมขอเปลี่ยน พี่บอกเดี๋ยวบอก L อันนี้ M ทั้งสองเลยใช่ไหม
L ครับ
ได้แล้วก็ออก
ไอ้ได้ครับ
M ครับ M
โอ้ M บักลา
มี M M สีเขียวครับ
ได้แล้ว
แม่ไปเลยไปให้หลานก็ได้
เจ้าใส่ M ได้
ครับ อันนี้ M
ยังก็เอาโลด
M ครับผม M ใส่ไม่ได้ M ไม่ได้
ไม่มีแต่ M ลูกใช่หรอ M
ไม่ได้เอา M M
เหลือแต่ M มาติ ตรงนี้เหรอ อันแดง
ทุกๆแม่
โอเคนะครับ เราก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ